สิ่งที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง คนที่ท่านเห็นก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง เล่นจริง เจ็บจริง เชิญชมได้เลยครับ อยากจะบอกว่า จุกครับ อายด้วยครับ ยังมีความสงสัยนะครับ เอ๊ะ พลาดได้ยังไง ไม่ยอมครับ ยังคาใจ ขอเล่นต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ มีใครแอบมองหรือเปล่าวะ ขอลองอีกหน่อยนะ เจ็บนิดเดียวเอง ยังไงก็ฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์นะครับ ควรจะศึกษาให้มากกว่านี้ก่อนที่จะลงมือเล่นนะครับ ไม่งั้นอาจจะได้เจ็บตัวฟรีๆเหมือนกับผมในครั้งนี้นะครับ เจ็บอายนะครับ ยังยังยังไม่เข็ดอีก ยังเจ็บไม่พอใช่ไหม ก็ยังคาใจอยู่ดีนะครับ มันจะไม่ได้เลยเหรอ ก็อยากจะบอกว่านี่คือการเล่นสเก็ตครั้งแรกของผมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ